สวัสดีค่ะ มิตซูบิชิสตาด้านะคะ รถกระบะตอนเดียวปี ศูนย์สี่ มาพร้อมคอกสแตนเลสนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัย power นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ขายตามสภาพนะคะ ทุกท่านเบาะต้องไปหุ้มกันใหม่นะคะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจเจรจาต่อรองได้นะคะ ติดต่อโทรคุยตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ เป็นเบอร์โทรผู้ขายโดยตรงเลยนะคะ ทุกท่าน รถเน้นใช้งานนะคะ เพราะเครื่องเกียร์ดีค่ะ ขับขี่ได้ปกติคัสซีก็สวยนะคะ มีคอกไว้ด้วยนะคะสำหรับการบรรทุก รถเดิมๆค่ะทุกท่าน สีก็เดิมนะคะ ก็มีซีดบ้างนะคะ เจ้าของก็ขอขายตามสภาพนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจคันนี้ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดวันเวลาเดินทางไปดูด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับกันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ